เรื่องราวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างแล้วกันนะครับ
ครับ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเอาเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยแล้วกันนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
ครับ อื้อหือเนี่ย
เป็นบิ๊กแมตช์ของ
ก็
matchday แรกนะ
ใช่ครับก็เนี่ยแหละครับเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเจอกับแมนซิตี้ที่ว่ากันว่าเป็นเต็งแชมป์
ครับ
อีกหนึ่งสมัยนะครับก็เชลซีแพ้ไปนะครับศูนย์ต่อสองครับซิตี้ได้สองประตูจากเออร์ลิงฮาลันด์นาทีที่สิบแปดแล้วก็มาเตโอโควาซิชครับยิงทีมเก่านะครับนาทีแปดสิบสี่ซิตี้คว้าสามแต้มได้สำเร็จในเกมประเดิมสนามนะครับ
ครับ
ก็เป๊ปนะครับเปิดใจหลังเกมนี้บอกว่าเป็นการเริ่มต้นเริ่มต้นด้วยชัยชนะที่ดีนะครับแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าทุกคนทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้เป็นโค้ชของสโมสรแห่งนี้และนักเตะเหล่านี้นะครับยังมีเกมอีกมากที่รออยู่ก็ต้องเตรียมพร้อมให้ดีก่อนจะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติครับ
อืม ครับเจอกันเกมแรกระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์เหมือนกันนะ
ใช่
เอ็นโซมาเรสกานะครับที่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็ไปคุมเลสเตอร์แล้วก็พาเลสเตอร์เนี่ยขึ้นชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
ครับ อืม
มาเรสกาเองก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าฟอร์มการเล่นของเราเนี่ยจริงๆดีนะครับเราเล่นได้สูสีกับทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็สร้างโอกาสได้หลายครั้งนะครับ
ครับ
ความแตกต่างก็คือความเฉียบคมในกรอบเขตโทษแล้วก็วิธีการครองบอลของพวกเขาพวกเขาคือสุดยอดในเรื่องนั้นนะครับเราไม่ชอบความพ่ายแพ้นะครับ แต่เราก็เล่นกันได้ดีแล้วนะครับเราสามารถปรับปรุงหลายๆอย่างได้อย่างแน่นอนนะครับเราอยู่ด้วยกันมาเพียงแค่หกสัปดาห์เท่านั้นเองการเลือกผู้เล่นลงสนามเนี่ยมันยากนะครับเพราะว่าโอ้โห <laughs> มันยากแน่นอนนะครับคือ
เออ
โอ้โหคือมันเยอะมากอะ มาซีซั่นนี้ก็ประมาณสิบกว่าสิบเอ็ดคนได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วที่อยู่เก่าอีกอะสควอตตั้งแต่เกือบสามสิบกว่าคนเนี่ย
ใช่
นะครับ
เกมท็อดด์ โบลี่ออกไปซื้อนักเตะเพิ่มครับ
<laughs> ไม่น่าใช่
เขาแซวเขาแซวกัน
เออคือพอโดนนำสองศูนย์นะครับโซซี่เองที่เข้าไปดูในเกมนี้พวกเขาเองก็เอ้ยเขาเองก็
อืม
คงแหม
เลี้ยงแล้วออกไปซื้อนักเตะ
เออ
เซ็งอ่ะ
คงเซ็งอะแต่เอาจริงๆเมื่อคืนผมดูตลอดเก้าสิบนาทีนะเชลซีสู้ได้ดีมากๆนะ
อืม อืมอืม
นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับในความเฉียบคมแล้วก็จังหวะ
ครับ
เก๋าเกมของแมนซิตี้จริงๆ
อืมใช่
คือเชลซี ในยุคของมาเรสกาก็ดูแตกต่างจากโปเชติโน่นะ
อืม
คือแฟนบอลของเชลซีอ่ะผมอาจจะไม่ได้แฟนบอลเชลซีจ๋าแต่ผมดูผมก็ยังรู้สึก
อืม ครับ
ว่าเชลซีเนี่ย พวกเขามีพัฒนาการที่ดีด้วยซ้ำไปการครองบอลดีแล้วก็โอกาส
ครับ
ดี
อืม
มีโอกาสเยอะนะครับกองหน้า แจ็คสันเนี่ยโห
ปัญหาเลยเนี่ยคนเนี้ย เออยิงจ่อจ่อโบไปยิงตรงตัวเอเดซอนเพื่อ
กับ อืม
นะแล้วยิงจังหวะหนึ่งนี่ยิงแต่ว่าล้ำหน้าไปอีก
อืม
ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันแจ็คสันนะ
ครับคือเขาครองบอลดีนะ
ดี
จังหวะบอลที่เพื่อนแทงจากตรงกลางให้เขาเก็บบอลเนี่ยเข้าตัวรอดได้ดีแล้วก็ความเร็วของเขามันได้เปรียบละแต่เพียงแค่ว่าพอไปอยู่หน้าประตูมันกลายว่ายิงแป๊กยิงติดยิงเซฟติดเซฟบ้างยิงออกบ้างอะไรก็ไม่รู้
ครับ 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 อืม
นะครับอ่าก็
โอ้
เราเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าแจ็คสันเองจะฟอร์มเทพได้เมื่อไหร่
ครับ อืม
นะครับ
ใช่ครับผมอ่ะส่วนเรื่องของเออร์ลิงฮาลันด์กันหน่อยแล้วกัน ก็ได้มีการพูดถึงมาร์คกูกูเรย่านะครับปราการหลังเรียกว่าเป็นจอมคอนเทนต์อีกคนหนึ่ง
ครับ
ตั้งแต่ยูโรแล้วนะครับ ย้อนไปนะครับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมาร์คกูกูเรย่านะครับตกเป็นไวรัลนะครับที่ได้มีการคว้าแชมป์ยูโรกับสเปนนะครับแล้วระหว่างฉลองแชมป์เนี่ยเขาได้ร้องเพลงประจำตัวนะครับเนื้อหาส่วนตัวบอกว่าฮาลันด์ขาสั่นเมื่อเห็นผมอยู่ในสนามนะครับโอ้โหเป็นการเยาะเย้ยเลยนะครับล่าสุดทั้งคู่เจอกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับในเกมนี้แล้วซิตี้ก็ทำได้นะชนะไป สองศูนย์ ฮาลันด์ยิงได้ด้วย
คือจังหวะที่ฮาลันยิงได้เนี่ยคือพาหนีคูคูเรย่าไปด้วย
ใช่ นั่นแหละ
<laughs> เออ
นั่นน่ะนะครับทำให้กลายเป็นว่ามีประเด็นลงออกมานะ
คือฟุตบอลมันก็เป็นสีสันแบบนี้นะ
ใช่แหละมันอย่างเงี้ยแหละครับต่างชาติ
เออเหมือนเกมแรกที่ลิซานโดมาร์ติเนส
อืม
กับเตาเร่ใช่ไหม
ครับ
เออที่มีประเด็นว่าผมส่งคุณเข้ายิมไปแล้ว
ใน เออ
นะครับส่วนทางเตาเร่ก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่
อ่า อ่า
<laughs> นะครับ
เนี่ยนะครับอย่างฮาลันก็บอกว่ากูกูเรย่าเนี่ยเป็นคนที่ตลกมากนะครับผมฤดูกาลก่อนเนี่ยเขาเพิ่งขอแลกเสื้อกับผมเองนะครับตอนนี้กลับมาร้องร้องเพลงล้อเลียนตัวของเขานะครับพูดตามตรงคือไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้แม้แต่น้อยเลยนะครับกูกูเรย่าสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการนะครับและมันก็เป็นเพลงที่น่าสนใจจากเขานะไม่มีอะไรต้องพูดมากกว่านี้แล้วนะครับฮาลันลงเล่นหนึ่งร้อยเกมยิงไปเก้าสิบเอ็ดประตูสิบห้าแอสซิสต์กับซิตี้นะครับเมสซี่เล่นหนึ่งร้อยเกมยิงไปสี่สิบเอ็ดประตูสิบห้าแอสซิสต์กับบาร์ซ่านะโรนัลโดหนึ่งร้อยนัดสิบเก้าประตูสิบสี่แอสซิสต์กับแมนยูแล้วก็อีกหนึ่งร้อยนัดกับมาดริดยิงไปเก้าสิบห้าประตูกับอีกยี่สิบเก้าแอสซิสต์นั่นหมายความว่าฮาลันโหดกว่าเรียกว่าเมสซี่นะถ้านับจากหนึ่งร้อยเกมแรกที่เล่นนะครับโอ้โห
เออ อืม อืม นะครับเทียบกันหนึ่งร้อยเกมแล้วกันแต่โรนัลโดในยุคที่อยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยโหดกว่านะ
อ่า โหดโหด
หนึ่งร้อยเกมเนี่ยยิงไปเก้าสิบห้าประตูกับยี่สิบเก้าแอสซิสต์นะ
ครับ อืม
นะครับอ่ะมันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆของเออร์ลิงฮาลันด์แล้วกัน
ครับ
นะครับแต่ยังโหดจริงๆนะครับประเดิม
ใช่
นัดแรกแล้วก็ยิงประตูได้ตลอดเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ